สวัสดีครับ พบกับครูเก่งในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ มาดูตัวชี้วัดนะครับ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้า ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วน เป็นตัวประกอบของ สิบ หรือร้อยหรือพันในรูปทศนิยมนะครับ เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมกันก่อนนะครับ มาดูจากตัวอย่างครับ ครูเก่งให้ตารางสี่เหลี่ยมมานะครับ ทั้งหมด สิบ ช่องนะครับ แล้วครูเก่งระบายสีด้วยกัน ห้า ช่องนะครับ ตรงนี้เราจะเขียนแทนด้วยเศษส่วน ก็จะมีค่าเท่ากับเศษห้าส่วนสิบนะครับ ถ้าเราเขียนแทนด้วยทศนิยม ตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น ศูนย์จุดห้า เห็นไหมครับ จะได้ว่าเศษห้าส่วนสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น สิบ สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้หนึ่งตำแหน่ง นี่นะครับ ตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับ เราจะได้ว่าเศษห้าส่วนสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นักเรียนสังเกตดูดีนะครับ ตัวเลขที่อยู่หลังจุดนะครับ จุดนี้เราเรียกว่าจุดทศนิยมนะครับ ตัวเลขที่อยู่หลังจุดนะครับ ตัวเลขหลังจุดทศนิยมเป็นการบอกตำแหน่งของทศนิยมนะครับ เช่น มีตัวเลขหนึ่งตัวก็จะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง จากตัวอย่างนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า ดังนั้นเลขห้าอยู่หลังจุดมีเพียงตัวเลขเดียวนะครับ ก็จะกลายเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั่นเองครับ การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นสิบในรูปของทศนิยมนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เศษหนึ่งส่วนสิบมีค่าเท่ากับตรงนี้นะครับ เศษหนึ่งส่วนสิบเราจะเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะครับ เขียนไม่ยาก ก่อนอื่นครับ ให้เราดูค่าข้างบนครับ เศษหนึ่งนะครับ ให้เราเขียนเป็นสองหลักก็คือ ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้ก่อน เศษหนึ่งส่วนสิบนะครับ ให้อยู่ในรูปของส่วนสิบ ดังนั้นให้เรานำทศนิยมมาใส่ครับ นับจากด้านหลังมาหนึ่งตำแหน่งครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มาดูตัวอย่างที่สองนะครับ เศษสิบส่วนสิบนะครับ เท่ากับให้เราเขียนเลขสิบมาเลยนะครับ เขียนมาเลย มันต้องใส่ศูนย์ด้านหน้านะครับ ถ้าใส่ศูนย์ด้านหน้าจะกลายเป็นเลขสามหลัก เพราะฉะนั้นส่วนสิบแค่เลขสองหลัก ต่อไปนะครับ เราก็ใส่ทศนิยมนะครับ โดยนับจากตัวหลังมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ หนึ่งจุดศูนย์ ตัวอย่างที่สาม เศษหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนสิบมีค่าเท่ากับ ให้เราเขียนเศษหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยครับ เขียนเลขหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็ใส่จุดหลังจุดตัวแรกเลยครับตรงนี้ ก็จะได้ สิบสองจุดห้า ตัวอย่างที่สี่ครับสองเศษเจ็ดส่วนสิบนะครับสังเกตดูดีว่าเป็นจำนวนคละเราสามารถทำได้ดังนี้ครับเท่ากับ ให้เรานำสองแยกออกมานะครับก็เขียนสองไว้ บวกกับคราวนี้ไปดูครับตัวด้านหลังครับจะเหลือเศษเจ็ดส่วนสิบ เศษเจ็ดส่วนสิบตรงนี้เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้นะครับเมื่อกี้เราเขียนไปแล้วใช่ไหมครับก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบก็เหมือนกันครับดังนั้นเศษเจ็ดส่วนสิบก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ด ดังนั้นเรานำสองตัวนี้มารวมกันครับก็จะมีค่าเท่ากับ สอง จุดเจ็ด นั่นเองครับโดยการนำสองตัวนี้นะครับมาใส่แทนที่ศูนย์นะครับ มารวมกันครับก็จะกลายเป็น สองจุดเจ็ด มาดูนะครับอีกวิธีหนึ่งครับหรือนะครับเขาบอกว่าสองเศษเจ็ดส่วนสิบอีกวิธีหนึ่งนะครับเราก็สามารถทำจำนวนค่าให้เป็นเศษเกินก่อนก็ได้ครับตรงนี้ก็จะได้เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบ ได้อย่างไรครับก็นำสิบไปคูณสองแล้วไปบวกเจ็ดครับก็จะได้เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบเท่ากับครับให้เราเขียนเลขยี่สิบเจ็ดมาก่อนเลยครับคราวนี้ครับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งครับตัวเลขต้องอยู่หลังจุดหนึ่งตัวครับ ก็จะกลายเป็น สองจุดเจ็ด มาดูครับการเขียนเศษส่วนที่มีสิบเป็นพหุคูณของเศษส่วนในรูปทศนิยม หมายความว่าเราต้องทำตัวส่วนเหล่านั้นให้เป็นสิบนะครับคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั่นเองครับเช่นครับ ถ้าตัวส่วนเป็นเลขสองนะครับให้เราคูณกับห้า แต่ถ้าตัวส่วนเป็นเลขห้าล่ะครับให้เราคูณกับสองก็แค่สลับกันเองครับ เวลาคูณนะครับเราต้องคูณทั้งเศษและส่วน แต่ถ้าตัวส่วนไม่ได้เป็นเลขสองหรือเลขห้าครับ เราต้องทำตัวส่วนนั้นให้เป็นสองหรือห้าก่อนนะครับโดยการตัดทอนก็คือตัดเศษส่วนนั่นเองครับเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะครับจงเขียนเศษสองส่วนห้าให้อยู่ในรูปทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ ก่อนอื่นก็เขียนวิธีทำ แล้วก็นำเศษสองส่วนห้าดึงลงมา เท่ากับสังเกตดูครับการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้นะครับตัวส่วนต้องเป็นสิบ สังเกตดูข้อนี้ตัวส่วนเป็นเลขห้านะครับก่อนอื่นแล้วก็เขียนเศษสองส่วนห้ามาก่อนครับดูตัวส่วนเลขห้าครับห้าคูณอะไรได้สิบครับ ข้อนี้ก็จะคูณสองเวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วนนะครับเท่ากับเขียนให้ตรงกัน ก็นำตัวเศษคูณตัวเศษนะครับส่วนด้วยตัวส่วนคูณตัวส่วนก็จะได้ เศษสี่ส่วนสิบ เศษสี่ส่วนสิบตัวส่วนเป็นสิบแล้วครับเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เลยนะครับก็โดยการเขียนศูนย์ สี่มาก่อนนะครับแล้วก็นับจากหลังไปหนึ่งตำแหน่งครับ หนึ่งตัวนั่นเองก็จะใส่จุดมาก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสี่ นั่นเองครับสำหรับข้อแรกไม่ยากใช่ไหมครับ มาดูตัวอย่างข้อที่สองครับจงเขียนเศษหนึ่งร้อยแปดสิบแปดส่วนยี่สิบให้อยู่ในรูปของทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สังเกตดูข้อนี้นะครับตัวส่วนนะครับไม่ได้เป็นสิบนะครับ เราต้องทำตัวส่วนนี้ครับให้เป็นสิบก่อนนะครับ ข้อนี้ครับเราก็เขียนเศษหนึ่งร้อยแปดสิบแปดส่วนยี่สิบครับเราสามารถตัดทอนได้ครับก็คือตัดเศษส่วนนั่นเองครับ ข้อนี้ครูเก่งก็จะตัดนะครับครูเก่งก็จะใช้แม่สองก่อนนะครับสองอะไรได้ยี่สิบ สองคูณสิบเห็นไหมครับ ตัดด้านล่างก็เขียนด้านล่างครับต่อไปครับสองคูณอะไรได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดครับ ก็จะได้เก้าสิบสี่ สังเกตดูว่าตรงนี้ครับจะเหลือเศษเก้าสิบสี่ส่วนสิบนะครับ ตัวส่วนเป็นสิบแล้วเราก็สามารถมาเขียนได้เลยครับต่อไปครับเราก็เขียนวิธีทำครับ เรานำตัวที่เราตัดแล้วนะครับก็จะเหลือเศษเก้าสิบสี่ส่วนสิบนะครับมีค่าเท่ากับนะครับก็เขียนเลขเก้าสิบสี่มาก่อนครับแล้วก็นับจากหลังมาหนึ่งตำแหน่งครับก็จะได้ เก้าจุดสี่ ครับข้อนี้ เป็นยังไงครับกับตัวอย่างที่สองพอจะเข้าใจไหมครับ เรามาดูตัวอย่างที่สามนะครับจงเขียน เศษเจ็ดสิบสองส่วนสิบห้าให้อยู่ในรูปทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ สังเกตดูดีครับว่าตัวส่วนตรงนี้ของเรานะครับเป็นสิบห้านะครับเราต้องทำตัวส่วนนี้ครับให้เป็นเลขสองเลขห้าหรือเลขสิบก็ได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เศษเจ็ดสิบสองส่วนสิบห้านะครับครูเก่งใช้ แม่สามตัดนะครับสาม ห้า สิบห้านะครับสามอะไรได้เจ็ดสิบสอง สามคูณยี่สิบสี่เห็นไหมครับตัวส่วนเป็นเลขห้าแล้วครับ ข้อนี้ ข้อนี้ครับก็จะได้เศษยี่สิบสี่ส่วนห้าเราก็สามารถไปเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เลยครับเขียนวิธีทำก่อนนะครับแล้วก็นำตัวที่เราตัดครับคือเศษยี่สิบสี่ส่วนห้าครับไปดูครับตัวส่วนครับว่าตัวส่วนเป็นห้า ห้าคูณอะไรได้สิบครับ ข้อนี้ ก็นำยี่สิบสี่ส่วนห้าครับคูณกับสองนะครับคูณทั้งเศษและส่วน มีค่าเท่ากับครับนำยี่สิบสี่ไปคูณสองนะครับแล้วก็ตัวส่วนด้วยห้าไปคูณสองก็จะมีค่าเท่ากับเศษสี่สิบแปดส่วนสิบ เขียนเท่ากับให้ตรงกันนะครับเราก็เขียนเลขสี่สิบแปดมาก่อนเลยครับ ส่วนสิบคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งครับให้นับจากหลังมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ใส่จุดไว้ เห็นไหมครับดังนั้นข้อนี้นะครับตอบ สี่จุดแปด มาดูตัวอย่างข้อต่อไปครับ จงเขียนสามเศษหนึ่งส่วนสองให้อยู่ในรูปทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง วิธีทำนะครับ มาดูวิธีที่หนึ่งนะครับครูเก่งทำให้ดูสองวิธีนะครับ ข้อนี้ วิธีแรกเลยนะครับ ก็คือสามเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ให้เราแยกจำนวนนับออกมานะครับ คือสามบวกด้วยนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองสังเกตดูเศษหนึ่งส่วนสองครับ ตรงนี้ครับตัวส่วนไม่ได้เป็นสิบครับ แล้วก็เอาไปคูณเท่าไหร่ครับ คูณห้าเวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วน ต่อไปครับ เครื่องหมายเท่ากับวางตรงกันสามดึงลงมาครับ เครื่องหมายบวกดึงลงมา คราวนี้เราไปดูในตัวด้านหลังครับที่เป็นเศษส่วน เอาหนึ่งไปคูณกับห้าครับ แล้วก็ส่วนด้วยสองคูณห้าก็จะได้เศษห้าส่วนสิบเห็นไหมครับ เท่ากับครับสามนะครับ เครื่องหมายบวกนี้ดึงลงมาก่อนเลยนะครับ คราวนี้เศษห้าส่วนสิบครับ ถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมครับ ได้ก็คือ ศูนย์จุดห้า เห็นไหมครับ ดังนั้นนะครับ ข้อนี้เท่ากับให้เรานำสามครับ ไปแทนตรงที่ศูนย์ครับ ก็รวมกันก็จะได้ครับ สามจุดห้า นั่นเองครับ ข้อนี้ มาดูตัวอย่างข้อที่สี่ครับ แต่เป็นวิธีที่สองนะครับ วิธีนี้คือวิธีทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นครับสามเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ถ้าทำเป็นเศษเกินนะครับ ก็จะได้เศษเจ็ดส่วนสองดูตัวส่วนด้านล่างครับ การจะเขียนเศษส่วนเหล่านี้ให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ ตัวส่วนต้องเป็นเลขสิบนะครับสองคูณอะไรได้สิบครับ คูณห้าเห็นไหมครับ คูณทั้งเศษและส่วน เครื่องหมายเท่ากับครับ คราวนี้ก็นำเจ็ดไปคูณกับห้านะครับ ส่วนด้วยสองคูณกับห้าก็จะได้สี่ สามสิบห้าส่วนสิบเท่ากับสี่ สามสิบห้าส่วนสิบตัวส่วนเป็นสิบแล้วครับ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้แล้วครับ ก็เขียนเลขสามสิบห้ามาก่อนนะครับ แล้วก็นับจากหลังมาหนึ่งหลักครับ หรือว่านับจากหลังมาหนึ่งตัวนะครับ ก็จะกลายเป็น สามจุดห้า นะครับ ข้อนี้ ตัวอย่างสุดท้ายครับ ตัวอย่างที่ห้า คราวนี้ครับ จงเขียนห้าสิบแปดส่วนสิบหกให้อยู่ในรูปทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เมื่อกี้ตัวอย่างที่สี่เราดูไปแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถเขียนได้สองวิธี คราวนี้ครับ ครูเก่งจะเลือกมาแค่วิธีเดียวนะครับ แต่สังเกตด้วยดีครับ ว่าแปดส่วนสิบหกตรงนี้นะครับ ตัวส่วนไม่ได้เป็นเลขสอง ไม่ได้เป็นเลขห้า และไม่ได้เป็นเลขสิบ เราต้องทำตัวส่วนตรงนี้นะครับ ให้เป็นเลขสอง เลขห้า หรือเลขสิบก่อนนะครับ ก็คือทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองนะครับ แต่ข้อนี้ครับ ดูดีครับ ครูเก่งก็ตัดได้ครับ แปดกับสิบหก นะครับ ครูเก่งก็ใช้แม่แปดเลย แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าเศษหนึ่งส่วนสอง ต่อไปครับเขียนวิธีทำนะครับ ห้าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เท่ากับ ข้อนี้ครูเก่งจะใช้วิธีการแยกดีกว่านะครับ น่าจะง่ายกว่า ก็นำห้านะครับไปบวกกับ เศษหนึ่งส่วนสองสังเกตดูตัวส่วนครับสองคูณอะไรได้สิบครับคูณห้าทั้งเศษและส่วนนะครับเท่ากับดึงห้าและเครื่องหมายบวกลงมาก่อนครับ ต่อไปครับไปดูในเศษส่วนครับนำหนึ่งไปคูณห้าส่วนด้วยสองคูณห้าก็จะได้เศษห้าส่วนสิบ เท่ากับครับ ห้าครับบวกครับดึงลงมาก่อนเศษห้าส่วนสิบเราเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมก็จะได้ ศูนย์จุดห้า ดังนั้นครับห้าบวกกับ ศูนย์จุดห้า ครับให้เรานำห้าตัวนี้ครับมาแทนศูนย์นะครับก็จะกลายเป็น ห้าจุดห้า นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับกับตัวอย่าง ห้าข้อที่ผ่านมาครับพอจะเข้าใจไหมครับ เรามาสรุปบทเรียนกันนะครับ การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นสิบและพหุคูณของสิบให้อยู่ในรูปทศนิยมได้นะครับ ทำได้โดยถ้าตัวส่วนเหล่านั้นเป็นสิบนะครับแล้วเราสามารถนำมาเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เลย นะครับแต่นะครับถ้าตัวส่วนเหล่านั้นยังไม่ได้เป็นสิบนะครับเราต้องทำตัวส่วนให้เป็นสิบก่อนโดยการนำจำนวนนับเดียวกันมาคูณทั้งเศษและส่วน จากนั้นนะครับเราค่อยนำมาเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม ได้นะครับสำหรับวันนี้ครูเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ